แป๊บหนึ่ง เพราะว่าผมเดี๋ยวผมวันนี้ผมน่าจะนอนแบบนอนยาวๆอ่ะจะมาขึ้นไลฟ์ก่อนอะไรอย่างเงี้ย สักช่วงหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกได้เลยว่า วิ่งสองงานแบบ วิ่งอ่ะเรียกได้ว่าวิ่งจริงๆก็เหนื่อยอยู่ครับเหนื่อยใช้ได้อยู่ครับแต่เราก็มาสุดท้ายเราก็มา แต่อาจจะไม่ได้มาแบบนานมากขนาดนั้นเราก็จะมาแจ้งว่า อย่างที่ทุกท่านได้ยินนะครับผมก็มีโปรเจกต์ในเรื่องของ Forever You นะครับ นี่เป็นไง ตอนแรกที่ได้ยินชื่อว่า นำแสดงนำโดยตืดตืดตืดวนัท ภัสธร Saranvut ฮะ <laughs> ฮะ ก็วิ่งมาด้วยกันเนี่ยแหละ อยู่ที่ว่าใครจะรอดก่อนกันแค่นั้นแหละ เก่งมาก ไม่ drop ไม่ drop ไม่อ่อมไม่อ่อมนะครับมาอ่อมตอนถึงบ้านนั่นแหละเอ้ยเอาจริงตอนตอนขากลับนี่แบบว่า หนักอยู่นะ หลังจากที่แบบว่าแยกย้ายกับพวกพี่แล้วอะแบบว่าลาแฟนคลับแล้วปีนข้าวเสร็จใช่ป่ะ คือนั่งบนรถแล้วแบบ สมองไม่สั่งการเว้ย ขาเป็นไงบ้างไม่บวมครับไม่บวม มันแค่แป๊บๆตอนแรกๆอะที่ลงมาเหมือนมันผิดไปนิดนึงมั้ง แต่ก็ได้อยู่ ได้กินชานมไข่มุกมากินครับน้ำหวานทำนั้นทำให้ผมอยู่ได้วันนี้ ฮัลโหลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ซ่าไงซ่า เดินกระเพกไปดีแป๊บนึงอะแต่ดีละแต่ดีแล้วครับหายแล้วครับ แต่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องการไอ้นี่ เหมือนแบบแป๊บแป๊บเหน็บจะกินเท้าอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนกับแค่ขยับเท้านิดนึงก็เหน็บกินละ ถ้าขยับผิดแบบอะไรเงี้ย เราจะไม่ถึงว่าเลย ได้ครับผมก็แบตเพิ่งชาร์จมาได้แป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่แป๊บหนึ่งชาร์จมาเต็มเลยเพราะว่ากลับบ้านมาแล้วเสียบไปเลย แล้วก็ทิ้งไว้ แต่เต็มละ เออบายครับต้องทายอัพสูงนะใช่ไหมวิตามินไหม ควรอยู่ คิดว่าควรอยู่ ขายกันชมไม่ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ สาธุครับลูกช้างนี้ <laughs> ว่าจริงจังมากเลยนะวันนี้แบบพนมมือเออครับดีครับดี ขอพร เดี๋ยวมาให้ไปด้วยวิตามินเหรอ กินยังไงนะวิตามินซี อยากกินชานมแต่ไม่รู้จะมีอะไรแนะนำไม่มีกินอะไรดีมีแนะนำไหม วันนี้กินแต่ ก้อยไป สั่งแต่ก้อยกิน กับ คอมอ วิตามินบีวันนี้หล่อมากขอบคุณครับ ครับ จริงๆแล้วนะครับเรามีเรามีตัวละครเราเป็นตัวละครหนึ่งในตัวละครในซีรีส์ของ สี่หมอ ไม่งั้นเราก็คงไม่ไปหรอกวันเนี้ยใช่อันนี้บอกได้แล้วนะครับว่าเราเราเป็นตัวละครในสี่หมอ แต่เล่นเป็นใครนั้น นั่นสินะ สองแก้วไปเหลือสองสองสองแก้วแต่น้ำน้ำตาลยี่สิบห้าสองอันเลยไม่งั้นไม่งั้นไม่ไหวจริงคือแบบ ปื๊ดกับน้ำส้มอ่ะแล้วแล้วน้ำส้มมากินใช่ป่ะก็น้ำส้มกาแฟชานมกินแต่น้ำวันเนี้ย วิ่งกันเข้าห้องน้ำช่ำหมดเลย เราเจอตลอดแต่ไปกินข้าวไม่กล้าทักเลย <laughs> ให้ผมได้ไปกินข้าวดีๆแต่ครับ ถือว่าทำถูกแล้วครับขอบคุณมาก ที่ทำให้ผม ไปกินข้าวแบบ สนุก อะไรอะ เอฟ ซี ครับจริงหรือเปล่าครับ ขอร่วมเมนูมื้อเย็นหน่อยเพิ่งกินข้าวซอยไป เพิ่งกินข้าวซอยไป ข้าวซอยแบบจืดสะบัด ทาอะไรผิวงามเลยทางนี้ผมเพิ่งทาอะโลเวล่าไปนะครับเพราะว่าวันนี้ผมแต่งหน้าหนักมาก ทาอะโลเวล่าไปละ <laughs> ผมชอบอาหารเหนือนะเอาจริงแล้วไส้อั่วอะไรเงี้ยข้าวซอยใดๆแต่ข้าวซอยจืดสะบัดเลยครับเชฟ ไม่พูดชื่อร้านแล้วกันแต่ข้าวซอยจืดสะบัดเลยครับเชฟ ไม่มีโอกาสหน้าแน่นอนพูดจริง หรือเพราะเราเคยกินที่อร่อยกว่านี้มาแล้ว มันก็เลยแบบเฉยๆกับอันนี้ สวัสดีครับ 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 ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ผมมาแป๊บเดียวแหละ มาแป๊บเดียวที่แปลว่าไม่เกินสองทุ่มผมก็ I gonna say goodbye แล้วนะ I'm gonna say bye bye ละ เฮ้ย วันนี้มีแมนยูเหรอ ว้าวซ่า อย่าเพิ่งขอถึงบ้านก่อนรีบ รีบบอกเลยว่ารีบ ขอกำลังกำลังกลับหอกลับดีๆครับ ใช่ ส่วนผมน่าจะ น่าจะอีกสักแป๊บน่าคงแป๊บเดียวอะประมาณแบบพอรู้สึกว่า จริงๆเราไม่น่าขึ้นมาไลฟ์นะ <laughs> เราจะป๊อกอีกรอบละ อาจจะหกนาทีอะไรเงี้ย ขึ้นมา recap งานวันนี้นะครับ ก็คือวันเนี้ยก็เป็นวันบวงสรวงนะครับ บวงสรวงซีรีส์ Forever You Project แล้วก็ Sunshine in the Wind นะครับ ใช่ สองเรื่องนี้นะฮะ ก็ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็สิทั้งทั้งตัวหลักต่างๆก็น่ารักนะครับ ในเรื่องก็น่ารักด้วย ผมได้มีโอกาสแบบได้อ่านมาบ้าง แล้วก็ถามพวกพวกพี่ๆเขาบ้างอะไรเงี้ย เป็นเป็นเป็นทั้งสองซีรีส์ที่ดูได้เลยไม่เครียดนะครับ ไม่เครียดมีความตลก มีความนู่นนี่นั่น มีความน่ารักของพวกเหล่าไอ้แก๊งเต้าหู้สี่คนนั้น ดูเหนื่อยปะเออเหนื่อยหน่อย เพราะว่าวันนี้เราตั้งแต่ตีตีสี่เนาะ ใช่ครับ ตั้งแต่ตีสี่ครับ เพิ่งเสร็จงานเมื่อตอนสี่โมงกว่าแล้วกัน ก็ไปเสร็จนะครับ สิบชั่วโมงที่ผมอยู่แต่อยู่ข้างนอก เจอไฟ เจอนู่นเจอนี่นั่นเออก็ได้งานบ่ายเธอก็ยอมอยู่นะ เอ๊ะแต่เราก็ไปจนสุดไง เราก็ยังเล่นจนสุดได้นะครับ ไปจนสุดได้นะฮะ ก็ด้วยความที่มันมีทุกคนที่ที่ไปด้วยแหละ ได้เจอทุกคนที่นู่นด้วยแหละ มันเลยแบบว่า โอเค ในเมื่อเขาตั้งใจไปเจอเรา เราก็ต้องทำให้เต็มที่ ใช่ครับ ใช่ใช่ ก็ได้เป็นแบบที่เห็นนะครับ แล้วตอนนี้ก็แบบที่เห็นเหมือนกัน เอ้ย ผมจะโดนเรื่องอันนี้ไหม <laughs> วางกัน อันนี้วางกัน ใช่ครับใช่ ที่มันอยากจะเจอเธอ เนี่ยแหละครับน่าจะป๊อกในเร็วๆนี้เลยแหละ <laughs> ยมสึโอ้ สุดๆอ่ะ อ่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งใช่ครับอันนี้ผมเป็น มีแมวมีแมวแล้วก็มีแมวนะครับใช่ มีคนเยอะนะครับผมมากครับผมก็น่าจะลงไปอีกไม่ไม่นานนี่แหละไม่นานนี่แหละมา recap ต่างๆนานานะครับก็ขอบคุณมากทุกคนที่มานะครับวันนี้ เอ่อทุกคนได้มาดูไลฟ์ในไลฟ์ในสตูดิโอวาบิซาบิยังเขาคือผมอะเขาถามว่า character ของตัวละคร ที่ผมเล่น เป็นยังไงใช่ไหม คือ character ผมที่เล่นใน Forever You อะครับก็จะเป็น ไอ้หนุ่มอ่าเราเอาไปตีความดีนะไปตีความดีนะว่า ตัวละครที่เราพูดถึงอะในสี่หมอเนี่ยเราพูดถึงใครนะครับก็ เป็น อ่าคนที่หล่อมากๆนะครับคือมีแต่สาวเนี่ย ติดตึมนะฮะอันนี้พูดจริงอย่างไร หล่อมากๆสาวติดตึมขับมอไซค์ นะครับผม ข้างรัก อันนี้ไปข้อท้ายนะครับอันนี้ไปข้อท้าย วันนี้ไปข้อท้ายนะโคตรหล่อโคตรอันตรายนะครับ โคตรหล่อโคตรอันตราย แล้วก็ขับบิ๊กไบค์ เล่นบอลอ่าเล่นบอลมีมีเพื่อนอยู่กับเพื่อนอยู่ห้องเดียวกับเพื่อนแล้วก็ข้างรักมากนะครับ ใช่ใช่ใช่อันนั้นน่ะตัวละครนี่แหละที่ผมได้เล่นนะครับ เนี่ยฮะคำนิยามของเขาว่าโคตรหล่อโคตรอันตรายนะครับ ไม่รู้ไม่รู้ ไม่ spoil ให้ละ I sing the night I sing about you ตั้งแต่เธอนั้นไปฉันรออยู่ Baby when I get some rolling แม้วันนั้นมันเธอไม่คอยดู and she's like แกน้ำตา รอบสุดท้ายคือ แฟนคลับขอนั่งถ่ายนะไม่ไหวแล้ว <laughs> เช้าเข้าพุ่มไม้บ่ายนะครับ <laughs> เดินเจ็บเท้าดีดีขึ้นแล้วครับ